สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่องไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ นี่ก็จะมีของเข้ามา สมเด็จประธานพรนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ตรงนี้สภาพสวยนะเป็นเนื้อผง สมเด็จประธานพร สมเด็จประธานพรหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับสภาพสวยจมูกโด่ง 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท สภาพสวยนะครับ 2,500 บาทหลวงปู่ดูวัดสแก ดาวอาถรรพ์หลวงพ่อพินะนะครับเนื้อพิงโกนะ เป็นกระไหล่พิงโก บรรจุ อัฐิหลวงพ่อพินะนะวัดสนมลาวนะครับ เอา 1,200 นะครับ 1,200 ดาวอาถรรพ์ ป้องอ้อยมาแล้วนะครับป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วสวยมาก2 ขีดนะครับบล็อก2 ขีดนิยม พระผิวประหลอดนะครับ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาท เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงผิวสวย พระสวยไม่สึกเลย เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับวัดเขาบันไดอิฐ บล็อกสายฝนนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ วัดเขาบันไดอิฐบล็อกสายฝน เอา 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาท คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เอา800นะครับ800 บาท สมเด็จหลังยันหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ สมเด็จหลังยันหลวงพ่อรวยวัดตะโก500 บาทนะ500 บาทเนื้อผง เหรียญหลวงปู่สิมนะครับ หลังพญา เมงลายนะครับ400 บาท พระสวยอยู่ในเลี่ยมนะ400 บาท ข้าวหลามตัดหลวงปู่สิม นะเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่สิม800 บาท ปี17 800 บาท เหรียญหลวงพ่อขาวนะครับหลวงพ่อขาว วัดหลักสี่นะ2496นะครับหลวงพ่อขาว วัดหลักสี่2496 1,000 บาทนะครับ พระปีลึก2496
โอ้ยจะได้นอนไหมเนี่ย
หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน
เอาไปทั้งหมดเลย
หลวงปู่ทวดเนื้อว่านออกวัดสุวรรณคีรีนะครับจังหวัดสงขลาปี2523นะครับ ผสมมวลสารเก่า2497นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสก นะเน้นเมตตาโชคลาภค้าขายนะครับ
ไหนดูดิ
ผสมมวลสารเก่า2497
นั่นน่ะ ชอบซื้อก็มาขาย
เอา800นะครับ800ปูดูปลุกเสก
ดูที่สุด
ฉลองวิหารนะครับพระ อาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายคู่นี้ นะครับ 2,000 บาทฉลองวิหาร ทองแดงเล็กใหญ่นะครับ 2,000 บาท เหรียญพระครูละมูลนะครับหลวงพ่อละมูล หลังลายเซ็นเนี่ยหูใบสีหลังใบเซ็นนะครับปี ประมาณ16นะครับ ผสม มวลสารของหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับลูกศิษย์เอกนะครับ หลวงพ่อละมูลพระครูละมูลนะ หลังลายเซ็น เอา500 บาทนะครับ500 บาท พระแก้วหลวงปู่ดูปลุกเสกนะพระแก้วมรกตปี23นะสร้างธนาคารศรีนครสร้างนะปี2523หลวงปู่ดูปลุกเสกนะ500 บาทนะครับ มี2เหรียญ500 บาทสวยๆประหลอด สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับเหรียญสมเด็จโตพรหมรังสี วัดเทพากรนะครับ วัดเทพากร800 บาท สมเด็จเทพากร800 บาท พระผงประธานพร หลวงพ่อพินะวัดสนมลาวนะครับ600 บาทนะครับ ชินราชเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะฮะ500 บาท เท้ามหาพรหมนะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปี36นะครับท้าวมหาพรหม
ไม่ซื้อด้วยเพราะซื้อมาแล้วซื้อมันเป็นหมื่นแล้วอ่ะ ก็เลยไม่เอาแต่น่าจะคิดว่านั้นมันขายได้600แต่ไม่รู้ว่าน่าจะขึ้นมา
เนื้อผง นะเอา400
คนที่ซื้อแล้วทองคำผมไป
เหรียญพระพุทธชินราชนะครับออกจากวัด 1,500 เอา400เหรียญแม่นะเหรียญแม่เอา400แหวนหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับปี2500แหวนนางกวัก หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปี2500ออกวัดสวนส้มนะครับ ท้องเชื่อมเงิน เอา 1,300นะครับ 1,300พระร่วงหน้าพระธาตุปี2517นะครับ พิธีพระหัตถ์สบดีจังหวัดชลบุรีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่โต๊ะวัดดูฉิมพีร่วมปลุกเสกนะครับ พระร่วงหน้าพระธาตุนะ พระร่วงหน้าพระธาตุ ปี2517
25,000เนี่ย
หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ จังหวัดชลบุรีเอา800นะ800 บาท เหรียญเขากงปี11นะครับ อาจารย์นำปลุกเสก300 บาท
ซื้อมา25,000ซื้อจากมีเพียปีนึง ผมว่าซื้อไว้แล้ว ติดมืออยู่ประมาณ200,000
รูปหล่อหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะฮะเสาห้า500 บาท พระกีบบัวนะครับเนื้อผงว่าน เจ้าคุณอัดวัดบูรพา จังหวัดนครราชสีมาพ.ศ. 2480นะครับหลวงพ่อคง วัดถนนใหญ่แล้วก็หลวงพ่อคูณร่วมปลุกเสกนะฮะ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ในจังหวัดนครราชสีมาอีก24รูปนะครับปลุกเสก เน้นพุทธคุณทางอยู่ยงคงกระพันนะครับ นะแล้วมีพระบางส่วนนะครับได้แจกจ่าย ทหารไปออกรบในยุคอินโดจีน 2483 ถึง 2485 นะครับมีประสบการณ์เกลียวกราวมาแล้วนะครับมวลสารที่นำมาจัดสร้างก็อัศจรรย์ พันลึกนะครับ ประกอบไปด้วยดิน7ป่าช้านะดินจากท่าน้ำ7ท่าดินโป่ง7โป่งยอดใบไม้ไม่รู้นอน7ใบนะ กะโหลกผีตายโหง ส่วนหน้าผาก7หัว นำไปตากแดดให้แห้งแล้วนำมาไปคั่วให้สุกเป็นดินสีดำโอ้โหมวลสาร สุดพิสดาร นี่นะเขาเรียกว่า พระกีบบัว เนื้อผงว่าน มวลสารอาถรรพ์นะครับ เอา800เท่านั้นนะ800อาถรรพ์ สำหรับคนชอบ เหรียญ หลวงปู่เผือกนะครับเหรียญหลวงปู่เผือก เหรียญเล็กหลวงปู่เผือกเอา500 บาทนะ500 บาท ผ้ายัน สมเด็จเจ้าพระโคะนะครับสมเด็จเจ้าพระโคะ ผ้ายันสมเด็จเจ้าพระโคะปี06นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ผ้ายันสมเด็จเจ้าพระโคะ 1,000 บาทนะ ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ